ชาลอต โอ้ my god ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่ ไม่อยากเลย ตัวนี้เออ ฟังตลอด บริษัทขึ้น ผมจะต่อเก่งนะ โอ้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาละ เธอคิวเป็นทับที่สิบสามนะเย็น ไงครับผมฉันขอซื้อหนึ่งพันบาทหนึ่งได้ได้ครับงบงบงบ เออดูนี่สิพี่ชายฉันภูมิใจแน่ โอ้โอ้โอ้ ร้านเขาเลยเหรอ เก็บพี่ตัวเนี่ย โอ้ my god เก็บพี่ตัวเนี่ย นี่เราจะอยู่ภูมิใจเลยขอบคุณที่คือคนติดตามผมมานะมาตอนมาเออ มาถึงตอนนี้นะ บ๊ายบายนะ คน ผมต้องไปโรงพยาบาลสักแล้วผมไม่สบาย